คนสำคัญของแบรนด์ HERA ค่ะ And may I invite คุณจองโฮชเว Managing Director Amore Pacific Thailand on stage, please.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนมาเจอคุณหลิงหลิงไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็สนับสนุนคุณหลิงหลิงตลอดชีวิตไหมครับ สนับสนุนเฮราโกตลอดชีวิตได้ไหมครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และตอนนี้พรีเซนเตอร์คนสวยของเราอยู่ที่งานเรียบร้อยแล้วเรามาร่วม celebrate ไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ในโอกาสนี้ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมเชียร์ไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนสวยนะคะของ HERA Black Cushion Foundation ค่ะ และถ้าพร้อมแล้วเราร่วม celebrate กันนะคะ 3 2 1 Cheers ปรบมือดังๆให้กับความร่วมมือกันของคุณหลิงหลิงศิริลักษณ์คองค่ะ และ HERA Black Cushion Foundation ค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับทางแบรนด์ HERA แล้วก็ทางคุณหลิงหลิงว่ารู้สึกยังไงบ้างในงานวันนี้นะคะ หนูสวยจังเลยอะลูก
ขอบคุณค่ะ
สวยแบบไม่มีอยู่จริง สวยแบบสวยเนาะสวยแบบไม่กล้ายืนบัง ถ้าบังเพียงบอกพี่จะยืนถอยหลังมา1ก้าวให้นะคะ แฟนๆมารอนานมากเดี๋ยววันนี้ พี่จะดึงตัวหลิงหลิงคุยกันยาวๆบนเวทีนะคะ ก่อนจะคุยกับคุณหลิงหลิงขอคุยกับคุณลลิตาก่อน เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราได้รับรู้ความเป็นมาคอนเซปต์แรงบันดาลใจของแบรนด์ HERA แล้ว แต่ว่าอยากทราบว่า อันจริงๆเนี่ยน้องหลิงหลิงเป็น brand ambassador ของ HERA ใช่ไหมคะทำไมต้องเป็นหลิงหลิงคะ
ได้เลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ทางแบรนด์มองหาคนที่สามารถดู present มีความเป็น contemporary soul beauty ได้อย่างชัดเจนค่ะ ซึ่งเป็นคุณค่าหลักของแบรนด์เรานะคะ แล้วก็เรามีความคิดว่าคุณหลิงหลิงเหมาะสมกับตรงนี้ เพราะคุณหลิงหลิงนะคะ มีทั้งความมั่นใจทันสมัย แล้วก็มีเสน่ห์เป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของแบรนด์เรา
ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่หลิงชื่นชอบมากๆ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่แบบ well known อยู่ที่เกาหลีแล้วเป็นครั้งแรกที่เขามา แบบจ้างเป็น brand am ที่ไทยก็รู้สึกว่าประทับใจกับการทำงานแล้วก็ทั้งตัวคอนเซปต์ทั้งตัว Product เลยไม่ว่าจะเป็นความงามที่เขาส่งเสริมให้ผู้หญิงกล้าที่จะแสดงออกแล้วก็มั่นใจในความสวยของตัวเองที่ไม่มีแบบในขอบเขตของแบบคนอื่นตีไว้แล้วก็
ค่ะ
ทั้ง Product ที่หลิงแบบชอบมากโดยเฉพาะตัว Black Cushion ค่ะ
ค่ะ ซึ่งจริงๆ ถ้าที่หลิงหลิงตอบก็คือตอบโจทย์จริงๆว่าตัวตนของคุณหลิงหลิงก็คือความสวยที่เป็นตัวเองเสน่ห์แบบตัวเอง
ชอบพูดมากว่า แต่ละคนมีความสวยที่ไม่เหมือนกัน เราสวยในแบบที่ตัวเองเป็นแล้วก็มั่นใจอย่างนั้น ซึ่ง แบรนด์ HERA สามารถแบบถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก ตรงกับคอนเซ็ปต์ของแบรนด์แล้วก็อยากให้ผู้หญิงทุกคนกลับมามั่นใจแบบที่ตัวเองเป็นค่ะ
แล้วมัน แล้ววันเมื่อวานพอดีนี่ถ้ามันไม่เมื่อวานพี่ก็ไม่ถาม
อ๋อค่ะ
มันเกิดเมื่อวานน้องออมเขามางานที่พารากอนแล้วภาพพี่หลิงหลิงขึ้นจอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วน้องเขากรี๊ดเรียกชื่อพี่ขึ้นมา
เห็นแล้ว
น้องเห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
หลังจากนั้นได้เจอน้องน้องออมยังคะ
ยังไม่ได้มีโอกาสเจอเลยค่ะแต่ว่าทักไปอยู่ค่ะซึ่งวันนี้น้องน้องมาทำงาน
ค่ะ
ใช่ก็เลยแบบยังไม่ได้เจอแต่จะได้เจอกันเร็วๆนี้ได้แหละค่ะ
น้อง
ได้แน่
น้องจะได้หายคิดถึงเพราะว่าเมื่อวานเป็นภาพแล้วมันน่ารักเนาะพอน้องนั่งอยู่กับแม่ก้อยแล้วน้องเห็นพี่หลิงแล้วน้องกรี๊ดขึ้นมาเลยเนาะ
ใช่ น่ารักมากเลยแหน่ไม่เจอกันแค่ไม่กี่วันเอง
แล้วพี่ก็เขินด้วยเข้าคำถามเป็นทางการมาแล้ววันนี้ทุกคนก็มารอเจอน้องหลิงอีกในวันนี้นะคะจริงๆแล้วว่าทุกคนรู้ว่าช่วงเนี้ยพี่หลิงงานเยอะมาก
ค่ะ ค่ะค่ะ
active ตั้งแต่เช้าไปจนเย็นค่ำ
ค่ะ
เล่าให้พี่ปอฟังได้ไหมว่าตัวของ HERA Black Cushion ช่วยชีวิตเราได้ยังไงบ้าง
โห
ในการทำงานอันยาวนานของเรา
ต้องบอกว่าคือตัวช่วยสำคัญของหลิงหลิงต้องมีติดกระเป๋าไว้เลยค่ะเพราะว่าคือตั้งแต่เช้าเนี่ยหลิงก็จะจัดกิจกรรมให้ตัวเองแล้วแหละถ้าไม่มีงานตอนเช้าหลิงก็จะไปออกกำลังกาย
ค่ะ
ใช่แล้วก็ พอเสร็จออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเราก็จะไปทำงานจนถึงตอนเย็นซึ่งตัว Black Cushion ทำให้หลิงแบบว่ามั่นใจผิวของตัวเองเพราะว่ามีความ finishing ที่แบบว่าติดทนยาว 24 ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วยังทำให้ผิวแบบเนียน รู้สึกว่าแบบมั่นใจไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหนใช่ค่ะ
ซึ่งเนียนในที่เนี้ยพี่ปอต้องขอขยายความว่าเนียนแบบคุมมันด้วยนะ
เขามี finishing ที่สวยสวยมาก ซึ่งก็คือ soft satin skin เป็น cushion ที่เขาใช้คำว่า foundation แต่หลิงรู้สึกว่าเขามีความเบาบาง
ค่ะ
matte แต่ไม่แห้ง
อืม
แล้วก็มีความติดทนที่แบบว่าติดทนตลอดหลิงแบบ love มาก
ตลอด 24 ชั่วโมง
ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะใช่
ค่ะ ซึ่งถ้า
ต้องเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากล็อกผิวสวยค่ะ
และขอเสียงปรบมือ เอาใหม่เมื่อกี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนาะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะจริงๆอยากเล่นย้อนไปตั้งแต่ผายมือเพราะน้องผายสวย
ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าขอเสียงปรบมือดังๆกับหลิงหลิง คองค่ะ 5 อัน 5 ชิ้นเท่านั้นในโลกที่จะมอบให้กับ Lucky Fan ของเราค่ะ พี่หลิงหลิงเป็นคนชอบประดิษฐ์ไหมคะ
ชอบค่ะ แต่ว่าถ้าแบบวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
แต่ถักร้อยพอได้
พอได้ค่ะ
มีคอนเซ็ปต์ในใจสำหรับ 5 ชิ้นนี้ไหมคะ
ก็จะเป็น element ที่หลิงชอบอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็น หมาเท้าหมาแล้วก็ดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายทอดสดนะคะ ให้กับถ่ายทอดสดด้วยอ่ะ เราควรจะคำว่าอะไรไลฟ์ ทางเราทำการไลฟ์ให้ดูนะคะว่าพี่หลิงหลิงทำเองกับมือทุกชิ้นนะคะ ทีนี้หลายคนคงอยากว่าฉันอยากเป็น1ใน 5 ของ Lucky Fan ต้องทำยังไง กติกาง่ายมากนะคะ เพียงแค่คุณมาที่ HERA Pop Up Store ที่นี่นะคะ เราจัดวันนี้เป็นวันแรกถึงวันที่ 17 สิงหาคมนะคะ ของพี่หลิงหลิงทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และเจอกันใหม่งานหน้า สวัสดีค่ะ
Someone who can carry our HERA brand, contemporary soul beauty, which is Solista, and we are searching for a long time. Then we found out someone who can carry our HERA brand, who is confident and modern and effortlessly charming. That was Kun Ling Ling. And then we finally found out someone who can represent our HERA brand. So we are so happy.
ค่ะก็คือคุณซองนะคะเขาต้องการที่จะเขากำลังตามหาคนที่สะท้อนถึงตัวตนของ HERA การเป็น contemporary soul beauty คนที่มีเสน่ห์มั่นใจนะคะ แล้วก็สะท้อนให้เห็นให้ผู้หญิงหลายๆคนอยากจะเป็นแบบนั้น แล้วเขาก็ตามหานานมากจนกระทั่งมาเจอคุณหลิงหลิงนะคะ ที่ตอบโจทย์ทุกอย่างค่ะ
อย่างนี้วันนี้ได้มาร่วมงานเปิดตัวแล้วเขามีความรู้สึกไงว่าได้เห็นตัวจริงเป็นยังไง
How do you feel seeing Ling Ling in person?
Oh, so beautiful.
감사합니다
I never seen this beautiful woman face to face. It is the first time, so I'm so happy now.
สวยมากค่ะ ไม่เคยเจอใครที่สวยแบบนี้มาก่อนเลย
หลิงเป็นไงบ้าง หลิงเป็นไงบ้างเราได้รับเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ของ cushion ตัวนี้
ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้เป็น brand ambassador ของ HERA นะคะ ซึ่งเปิดตัวกับ HERA Black Cushion ค่ะ คืออย่างที่เห็นว่า HERA เป็นแบรนด์ที่เป็นเขาเรียกว่าชั้นนำในเกาหลี ซึ่งหลิงส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะใช้ Product ของ HERA แล้วพอยิ่งได้ทำงานกับ HERA เราก็ยิ่งรู้คอนเซปต์ของเขา ซึ่งหลิงรู้สึกดีใจมากที่ตรงกับของหลิงเลย ก็คือผู้หญิงที่ทันสมัยกล้าที่จะแสดงออกในความสวยในแบบที่ตัวเองเป็นใช่ผ่าน HERA ใช่ก็ขอฝาก Black Cushion ด้วย
อืมอ่ะอยากให้พี่เป็นไงครับ cushion ตัวนี้เหมาะกับผิวคนไทยยังไงบ้าง
Do you think this cushion is suitable for Thai people?
Sure. This is the representative product. It's the best product in HERA, in the HERA brand. And it's a 24-hour long lasting and then cover very perfectly for the woman. And then they can show the very elegant face. So I think it is perfect for Thai people too. Yeah, for sure.
Cushion ของ HERA Black Cushion Foundation นะคะเหมาะกับผิวคนไทยมาก ๆ เพราะว่าเขาได้ทำการคิดค้นแล้วว่าเป็น 24 ชั่วโมงนะคะ ติดทนอยู่นานนะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ cushion ที่ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้เลยค่ะ คิดแน่นอนว่าจะต้องเหมาะสมกับคนไทยค่ะ
อ่ะอย่างหลิงรู้สึกไงคอนเซ็ปต์เขาความงามร่วมสมัยแบบโซล
ค่ะก็รู้สึกว่า มันเหมาะกับผู้หญิงสมัยนี้มากเลยค่ะ ความงามที่ทันสมัยแล้วก็ ความงามที่ไม่มีขอบรูป ซึ่งคืออย่างหลิงเองหลิงก็เป็นคนที่แบบชอบทำนู่นทำนี่ตอนเช้าก็ต้องออกกำลังกายค่ะเสร็จแล้วก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะ ใช้ไลฟ์สไตล์ในรูปแบบไหนเราก็สามารถมั่นใจได้เพียงแค่เรามี Black Cushion เพิ่มความมั่นใจของตัวเอง ซึ่ง cushion ตอนนี้ก็คือเพิ่มความมั่นใจในแบบนี้คือว่ามันติดทน 24 ชั่วโมง แล้วเขาให้ finish look ที่เป็น soft skin ที่เป็น soft satin skin นะคะ ใช่ ติดทน 24 ชั่วโมง ปกปิด ได้ดีมาก แล้วก็ เขาเรียกว่า matte
ก็คือเหมาะกับผิวคนไทย
ใช่ matte แต่ว่าไม่แห้งเหมาะกับผิวคนไทยค่ะ
เออจริงๆมันมีวิธีเลือกมันมีกี่เฉดหรือมันมีแค่เฉดเดียว
เออ
มันมีหลายเฉดเลย ซึ่งคือถ้าเป็นผิวหลิงหลิงใช้CN 23 N1 อะไรอย่างเงี้ยคือเหมาะกับผิวคนไทยเลย
ถ้าอย่าง ถ้าอย่างบาสต้องใช้ประมาณ เออผิวแทนผิวแทนอย่างเงี้ยผิวแทนก็มีเนาะ
มี
มีตอบโจทย์
ซึ่งตอนนี้เขามี Pop Up Store ที่พารากอน
เออ
ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองใช้ รองพื้นเบอร์อะไรก็สามารถมาลองได้ที่สยามพารากอน
เออ เออ
สุดท้ายแล้วให้ท่านผู้บริหารฝากแผนการในอนาคตครับว่าจะเป็นยังไงบ้างกับผลิตภัณฑ์ของเรา
What do you think it will be for the future of Hera in Thailand?
I think with Ling Ling, we can make a great success. We hope Ling Ling increase our brand awareness, and then all Thai people, make all Thai people use our HERA brand, and then make them more beautiful. So with Ling Ling, I'm so confident that we can grow more, and then we can increase our brand awareness.
ก็หลังจากที่ได้ทำงานกับคุณหลิงหลิงแล้วนะคะ เป็น representative ของเราแล้วเนี่ย เราก็หวังว่า HERA ค่ะจะเป็นที่จดจำนะคะ แล้วก็โด่งดังคนใช้มากขึ้นค่ะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะจดจำ HERA ได้ และก็cushion ที่คุณหลิงหลิงใช้ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ insert ทั้งสองท่านมองกลางครับ
มองการนะ insert insert
ค่ะ